เจมมี่เจมส์ขยี้ต่อลงภาพคู่ณิชาสะดุดแคปชั่นคราวนี้แบบเชือดนิ่มๆยังแรงต่อเนื่องสำหรับนักแสดงหนุ่มเจมส์ธีรดลหรือเจมมี่เจมส์หนึ่งในก๊วนเพื่อนสนิทของนางเอกสาวณิชาณัฐณิชาซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดใกล้ๆกันและจัดปาร์ตี้วันเกิดด้วยกันไปเมื่อคืนที่ผ่านมา สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในงานนั้นหนุ่มเจมส์ยังได้ฝากคำอวยพรสุดไวรัลให้เพื่อนรักว่า ขอให้คนเหี้ยออกไปจากชีวิตทำเอาณิชาถึงกับรีบเอามือมาปิดปากเพื่อนซีอย่างรวดเร็วทันที ก่อนที่จะก้มลงไปเป่าเค้กของตัวเองจากนั้นเจมส์ก็รีบพูดต่อด้วยน้ำเสียงติดตลกว่าอออกไปแล้วพร้อมกับเอามือปิดปากตัวเองตาม ทำเอาบรรดาเพื่อนๆที่อยู่ในงานต่างส่งเสียงหัวเราะและแซวกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มเจมส์ยังยังขยี้ต่อด้วยการโพสต์ภาพคู่ณิชาและแคปชั่นแบบเชือดนิ่มๆว่า สุขสันต์วันเกิดครับเพื่อนรักขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ท่ามกลางคอมเมนต์ของเพื่อนๆในวงการและแฟนๆที่เข้ามาทั้งอวยพรณิชาและแซวประโยคอวยพรสุดแรงของหนุ่มเจมส์